แม้รถจริงของ จี อาร์ Yaris สเปคไทยยังไม่เผยโฉมออกมา แต่ก็จะมีข้อมูลออกมาอย่างเป็นทางการ อยากรู้ใช่ไหมว่ามันปรับจากรุ่นเก่ายังไง ไปดูกันเลย ประเดิมด้วยกันชนหน้าก็จะมีการปรับทรงใหม่ให้มาเป็นแบบทรงเหลี่ยม ตั้งแต่บริเวณกรอบซ้ายขวาที่จะเอาไฟตัดหมอกหน้าออกไป และแทนที่ด้วยช่องระบายอากาศที่ทำให้การไหลของอากาศนั้นดีขึ้นอีกด้วย เรียกได้ว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้ผลพลอยได้ก็คือปรับการขับขี่ให้มั่นคงยิ่งขึ้นนั่นเอง จุดต่อมาจะมีการปรับไฟท้ายใหม่ ตรงบริเวณไฟเบรกตรงที่สาม ก็จะย้ายจากสปอยเลอร์หลังมาไว้ที่ตรงระดับสายตายิ่งขึ้น บริเวณกึ่งกลางนั่นเอง ส่วนไฟท้ายหลักก็จะมีการปรับเส้นให้เต็มยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้ดูโค้งมนและยาวต่อเนื่องกัน อีกทั้งไฟถอยก็จะอยู่บริเวณแผงสีดำ เรียกได้ว่าส่วนที่เปลี่ยนแปลงจริงๆนั้นก็จะอยู่ในฝาท้ายทั้งหมดนั่นเอง ต่อเนื่องไปถึงโลโก้ที่คราวนี้ก็จะย้ายจากบริเวณใกล้กับไฟท้ายให้มาอยู่ด้านล่างยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าโลโก้ จี อาร์ โฟร์ ก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเข้ม แต่คำว่า จี อาร์ Yaris นั้นกลับเป็นสีปกติที่เราคุ้นเคยกันอย่างสีเงิน ซึ่งแน่นอนว่าก็อาจจะดูขัดตานิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ ของแบบนี้สามารถปรับแต่งได้เช่นกัน ในเมื่อไฟถอยบริเวณกันชนหลังถูกย้ายออกไป ดังนั้นจึงต้องมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้รองรับการไหลของอากาศแบบเต็มที่ยิ่งขึ้น จากเดิมนั้นก็จะไหลเพียงแค่ซ้ายกับขวาเท่านั้น คราวนี้ไหลมาเป็นก้อนเดียวกันเลย เรียกว่าเป็นการรีดอากาศให้ไหลได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนั่นเอง สำหรับล้ออัลลอยก็ยังคงขนาด สิบแปด นิ้วเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีการปรับลายให้มันดูเรียบร้อยขึ้น เพราะล้ออัลลอยนั้นก็จะผลิตโดย บี บี เอส ซึ่งจะมีน้ำหนักเบาอยู่แล้วล่ะ โดยคาลิเปอร์เบรกนั้นจะมีการตกแต่งสีแดงเพื่อความเท่ ว่าพอไปส่องสเปคญี่ปุ่นจะเห็นว่าสเปคนี้นะครับเป็นของตัวท็อปเลย เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นรองลงมาคาลิเปอร์เบรกจะไม่ใช่สีนี้ และล้ออัลลอยก็จะเป็นของ Enkei นั่นเอง สำหรับสีรถก็จะมีสีเทา Precious Metal มาให้อีกหนึ่งทางเลือก ถือว่าเป็นสีเทาเข้มที่อยู่ใน Toyota หลายๆรุ่น โดยเฉพาะ Camry ใหม่ที่จะเอามาโปรโมทนั่นเอง ส่วนสีที่เหลือทั้งขาว ดำ และแดงนั้นยังอยู่ครบไม่มีขาด เข้ามาที่ภายในห้องโดยสารจะเห็นว่างานออกแบบนั้นลืมเค้าโครงของรุ่นก่อน Minor Change ไปเลย เพราะคราวนี้ก็จะทำให้ดูเหลี่ยมและดูแปลกตาขึ้น เพราะว่าเส้นสายนั้นก็จะไม่มีความอ่อนช้อยเลย แต่สิ่งที่ได้คือการใช้งานนั้นจะใกล้มือคนขับยิ่งขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะออกแบบเอาใจคนขับโดยเฉพาะ แต่ยังโชคดีที่ว่าเบรกมือนั้นก็จะมาเป็นแบบดีไซน์ปกติ ไม่ได้ดูแปลกตาและชวนฮาเหมือนกับเวอร์ชันญี่ปุ่นแต่อย่างใด ส่วนเครื่องเสียงยังมาพร้อมกับจอแสดงผลขนาด เจ็ด นิ้วเหมือนเดิม แต่ทว่า Apple CarPlay กับ Android Auto จะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งเสียบสายและไร้สายอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดให้ร่วมสมัยขึ้นนั่นเอง ถึงแม้ว่าวิทยุตัวนี้จะคุ้นเคยในหลาย ๆ รุ่นก็ตาม ส่วนช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ก็จะให้มาอีก หนึ่ง ช่อง แน่นอนว่าก็ต้องออกแบบสำหรับชาร์จแบตอยู่แล้ว โดยมีข้อดีก็คือว่าชาร์จไวกว่า Type A แถมหัวนั้นสามารถเสียบได้ สอง ด้านอีกด้วย ส่วนมาตรวัดจะมีการปรับดีไซน์ยกเครื่องเลย จากเดิมนั้นก็จะมีขนาดจอ สี่จุดสอง นิ้ว คราวนี้ให้มาเป็นแบบ สิบสองจุดสาม นิ้ว เบ้งๆกันเลย โดยมีข้อดีที่ว่าสามารถปรับกราฟิกได้ตามใจชอบ แถมยังสามารถเลือก widget ได้ตามที่เราต้องการ เท่านี้ยังไม่พอ กราฟิกที่ให้มาก็จะมีความเป็น racing อยู่ค่อนข้างสูง แถมฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องนั้นใส่มาเต็มเลย เรียกได้ว่าใครที่ชอบแบบ racing style ไม่ผิดหวังแน่ครับ แม้ดีไซน์เบาะนั่งยังคงเหมือนเดิม แต่วัสดุที่หุ้มเบาะนั้นจะเปลี่ยนเป็นหนังสลับผ้าสเวดซึ่งโตโยต้าเรียกว่านิมบับ ซึ่งก็จะเหมือนกับ จี อาร์ Corolla เลย แม้วัสดุจะคล้ายกัน แต่เกรดนั้นอาจจะดีกว่านิดนึงก็ได้นะครับ แน่นอนว่าช่วงล่างนั้นก็จะมีการปรับน็อตใหม่และจุดยึดต่างๆ ให้สามารถทรงตัวได้มั่นคงยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับรถที่เน้นสมรรถนะที่จะมีการปรับให้ขับดียิ่งขึ้น แม้ว่าจะเป็นรุ่น Minor Change ก็ตาม ส่วนตัวถังรถก็จะมีการปรับจุดเชื่อมตามแนวต่างๆ ที่ทำให้ตัวรถนั้นสามารถทรงตัวได้มั่นคง รวมไปถึงกาวยึดตัวถังที่จะทำให้หนักแน่นกว่ารุ่นก่อน Minor Change นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้การทรงตัวของรถนั้นดีขึ้น นอกจากมีการปรับในเรื่องของฮาร์ดแวร์แล้ว ในเรื่องซอฟต์แวร์เองก็จะมีการเพิ่มโหมดการขับขี่ที่จะมีให้เลือกทั้ง normal eco และ sport ซึ่งก็จะสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบการขับขี่และการปรับจูนช่วงล่าง พวงมาลัย เบรกในสไตล์ไหนนั่นเอง เช่นเดียวกับโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็จะมีให้เลือกถึง สาม โหมดด้วยกัน นั่นก็คือ normal track และ gravel อารมณ์เดียวกับ จี อาร์ Corolla ก็จริง ส่วนการกระจายน้ำหนักจะแตกต่างกับ จี อาร์ Corolla เล็กน้อย ถ้าเป็น normal mode ด้านหน้า หกสิบ ด้านหลัง สี่สิบ เหมือนกัน ส่วน Gravel Mode ใน GR Yaris ด้านหน้าก็จะเป็น ห้าสิบสาม และด้านหลังจะเป็น สี่สิบเจ็ด แทน จากเดิมนั้นก็จะมาเป็นแบบสมดุล ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ส่วน Track Mode นั้นจะไม่ตายตัวเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเลขอัตราส่วนนั้นก็จะต่างกันไป เรียกได้ว่าโหมดนี้จะช่วยเพิ่มสมดุลในการลุยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว มาถึงจุดเด่นสำคัญเลย นั่นก็คือระบบส่งกำลังก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ จี อาร์ ดี เอ ที ที่จะมีการปรับปรุงให้เข้ากับการขับขี่ในสภาพโหดๆ และด้วยข้อจำกัดในเรื่องความร้อน ดังนั้นจึงต้องมีการติดตั้งระบบระบายความร้อนทำให้เกียร์นั้นเย็นเร็วขึ้น และป้องกันเกียร์น็อกไปในตัวอีกด้วย เพื่อให้ได้ feel ในการเปลี่ยนเกียร์ที่ดูสปอร์ตขึ้น จึงต้องมีการติดตั้ง Paddle Shift ทั้งซ้ายและขวา เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็จะได้ทันใจกว่าเดิม แต่อย่าลืมนะครับว่าออปชันนี้จะมีเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้น เพราะว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา แน่นอนว่าเปลี่ยนเกียร์โดยตรงมันจะได้ feel มากกว่า จริงไหมล่ะ เนื่องจากเกียร์อัตโนมัติจะไม่มีการจำกัดความเร็วในแต่ละเกียร์เหมือนกับเกียร์ธรรมดา ดังนั้นฟังก์ชันที่ได้จึงจะมีมากกว่า หนึ่งในนั้นก็คือ Adaptive Cruise Control ที่จะสามารถทำงานทุกย่านความเร็ว รองรับ Stop and Go รถก็จะเบรกเอง และปรับความเร็วไปยังที่เราเซตได้อีกด้วย ไม่ต้องเสียเวลาเข้าเกียร์และเซตความเร็วตามที่เราต้องการได้ ก็ถือว่าทุ่นแรงได้อีกเปราะหนึ่ง ออปชันหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอเลยก็คือเซ็นเซอร์ถอยหลัง เซ็นเซอร์รอบคันก็จะเป็นแบบ พี เค เอส บี แล้วมันต่างกับแบบธรรมดายังไงเหรอครับ นอกจากจะมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้ว เวลาเข้าใกล้วัตถุและเราไม่เบรกเนี่ย รถก็จะเบรกโดยอัตโนมัติ ถือว่าเป็นออปชันที่ save ความปลอดภัยในระดับหนึ่งก็จริง แต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ตื่นเต้นง่ายจริงไหมล่ะ แม้ว่าขุมพลังก็จะเป็นเครื่องเดียวกับ จี อาร์ Corolla นั่นก็คือเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดหก ลิตร แต่จะมีการตอนกำลังเป็น สองร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดก็ถูกตอนลงมาอีกเป็น สามร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร แต่อย่างน้อยเกียร์อัตโนมัติก็จะมาเป็นแบบ แปด จังหวะ จี อาร์ ดี เอ ที และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ จี อาร์ โฟร์ เวอร์ชันใหม่เหมือนกันเลย แต่ทั้งนี้ของแบบนี้ก็สามารถจูนได้ในภายหลังเหมือนกันเนาะสำหรับราคานั้นจากเดิมจะไม่ถึง สาม ล้านบาท มาคราวนี้อีกนิดเดียวก็จะถึง สามล้านห้าแสนบาทแล้ว ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปซื้อได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ แต่ได้ข่าวว่าจำนวนนั้นยังคงจำกัดอยู่เช่นเคย ซึ่งแน่นอนว่ารถที่เข้ามาขายนั้นจะมีเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้น แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็สามารถไปซื้อมือสองได้ และแน่นอนว่าราคานั้นอาจจะมีการผันผวนตามระเบียบ ซึ่งจะอยู่ที่เท่าไหร่นั้นต้องไปติดตามในแต่ละเต็นท์นะครับสำหรับรถรุ่นอื่นๆที่จะมาเล่าจะเป็นรุ่นไหนนั้น โปรดติดตามได้ในคลิปถัดๆไป และเพื่อไม่ให้พลาดแล้วก็กดปุ่ม Subscribe กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ